ตรงนี้ก็จะเป็นสวนสาธารณะย่อมๆนะคะ แล้วก็ฝั่งนู้นจะมีงานค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
Philippine at the top.
อ่า yeah yeah yeah
Then it's Italian,
อ่าฮะ
Alberta, Thai, and Scotland. There's First Nation clothing there.
อ่าสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราสองคนค่ะมาอยู่ที่งานแกะสลักนะคะของโฮปจริงๆโฮปน่าจะเป็นเหมือนเทศบาลนะคะ เพราะว่าเมืองไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ว่าเป็นเมืองเล็กๆที่น่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วก็วันนี้เขามีเทศกาลก็จะมีแกะสลักมี food truck มีมาขายของนะคะ ซึ่งเป็นอของในชุมชนแล้วก็ของในจังหวัดข้างเคียงที่เขามาร่วมงานเนาะบรรยากาศงานก็เป็นงานเล็กๆ แต่น่ารักอบอุ่น ของก็มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ โอ้สวย เหมือนแบบตลาดนัดบ้านเราเลย ของขายเยอะ
They're from California, from America.
Huh?
ดูฮะ
Hello there.
อืม อ่า <laughs> อ๋อโอเคจะ look
Should we go sit down and maybe look at it?
yeah sure yeah sure
See if that seat's still available over there?
yeah ไม่แน่ใจว่าใช่อาหารของอ่า First Nation หรือเปล่านะคะ แต่น่าจะใช่ หาที่นั่งกันใน park อันนี้ของ Tian นะคะ Tian เอาเป็นอ่า bannock dog นะคะ ก็เป็นเหมือนแป้งแล้วก็มีไส้กรอก แล้วก็มีซอส ketchup
Mustard.
มัสตาร์ด ของดีเจเป็นอ่า bannock เบอร์เกอร์นะคะ นี่ก็เป็นเหมือนเบอร์เกอร์ ทั่วไป แค่ใช้ตัวแป้งอ่า
I think this is the top here.
bannock
There's the top.
ประมาณนี้นะคะอ่า Tian รู้สึกว่าตัวแป้งเหมือนคล้ายๆ English muffin เลย ก็เป็นธรรมดานะ similar um, I don't know I just get <laughs> yeah โอเค
Yeah. Yeah. You have to taste it though.
เดี๋ยวมาชิมกันค่ะ Ooh big mouth <laughs>
Mm. Soft, a bit chewy.
Chewy the the bannock is a chewy
A little bit.
อ่า
But it's better than bread bun.
อ่าฮะ
Lighter. Fluffier.
ten out of
twenty?
what <laughs> ten out of twenty what did it
No. I would say
how many of ten
for a normal burger, I'd give this an eight.
eight out of ten
Yeah.
oh okay
Why not?
yeah bon appetit
First Nations food.
yeah
For you.
okay
You put your one here.
Yep. Oh it's not so juicy
Yeah. It's a bannock, right?
อืม It's fry อะอ่านี่ค่ะ เดี๋ยวมาชิมของ Tian กัน
Wow, big mouth, man.
อืม
I never see before. ten out of ten. ten out of ten for the mouth.
อืม
Good? See, it's, it's uh, chewier.
อืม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 ลมแรง
What do you think?
ก็อร่อยอยู่นะคะ Yeah, good. อือฮึ ตัวแป้งนะคะทำจากเอ่อแป้งนมแค่นั้น น่าจะน้ำตาลด้วยหน่อยๆนะคะ เป็นอ่าน่าจะเป็นขนมปังของ First Nation ที่เป็นเจ้าของประเทศแคนาดาอร่อยอยู่ค่ะ แต่ว่าจะมันไปหน่อยเพราะว่าเขาทอด
You want to try this one? Why not?
อืม
Oh, you have to try that one then.
ใช่
Mm.
Good, right?
Mm-hmm.
Mm. This one better. Thank you. This one smell of the burger.
I like this one better.
Sorry, I like this one. I like this one better.
They say ladies should always like that one better.
Yeah. <laughs> Naughty.
<laughs> What? I didn't. <gasps> She's not here. And men should always like burger.
<laughs> Yeah. No.
Orchid.
No.
Looks like an orchid with the thing sticking out the nose in the middle.
นี่มิก
Purple lights nights.
อันนี้เป็นงานแกะสลักที่เขาจะตั้งตามอ่าเทศบาลนะคะ จะมีเกือบทุกซอกทุกซอยเลย เป็นรูปแกะ ตัวแกะสลักแต่ละตัวนะคะ ตรงฐานด้านล่างก็จะมีเป็นชื่อของอ่าคนที่แกะสลัก ฝนจะเริ่มตกแล้วค่ะ นี่ค่ะแรมโบ้ค่ะ เพราะว่าเทศบาลโฮปอ่าเขาเป็นที่ถ่ายทำถ่ายทำหนังแรมโบ้นะคะแรมโบ้แรมโบ้ข้างหลัง and here Sasquatch
What? Yeah, right. I'm a Sasquatch with a smart ass.
<laughs> กลับกันแล้วค่ะ แวะมาดูบรรยากาศเล็กๆ น้อยๆ ในวันหยุดวันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ
Huh?
บาย <laughs>